สวัสดีค่ะ ปอมทัชมาพันธ์จันจำหลัดแสงค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอาจจะรู้จักในชื่อ Pomme Chan ค่ะ นิยามตัวเองเป็นนักสร้างสรรค์ด้านภาพประกอบการวาดรูปที่เป็นภาพอะค่ะ wrap สำหรับปอมคือการห่อหุ้มถูกห่อหุ้มก็เลยเป็นที่มาของ wrap exhibition ที่เป็นงานปอมในนี้ค่ะ เพราะปอมรู้สึกว่าการห่อหุ้มที่แรกของเราก็คือที่บ้าน ผลงานในซีรีส์นี้จริงๆเหมือนอยากจะเปิดว่า Pomme Chan โลกของ Pomme Chan ที่โตมาเนี่ยค่ะ ถูกแรปถูกห่อหุ้มเนี่ยที่มาจากบ้าน ในตรงนั้นเนี่ยเราเป็นยังไง ปอมที่อยู่ที่บ้านเป็นยังไงตอนเด็กเป็นยังไงน่าจะมีเรื่องของความอบอุ่นเรื่องของความเป็นครอบครัว เรื่องของquality time ที่ใช้ด้วยกันบนโต๊ะทานข้าว
อยากให้ช่วยเล่างานที่ทำที่เบียนนาเล่หน่อยค่ะ
งานที่ทำที่ Thailand Biennale นะคะจริงๆก็คือเป็น installation เป็น permanent collection ค่ะซึ่ง installation ชิ้นนี้ตั้งอยู่ที่สวนสัตว์โคราชตอนแรกเนี่ยที่ไป scout ดูพื้นที่อะค่ะพื้นที่นั้นคือเหมือนเป็น Grand Canyon ที่เป็นเต็มไปด้วยน้ำแบบน้ำฝนอะไรเงี้ยมันก็จะเขียวๆแล้วก็มีความเหมือนแบบเป็นพื้นที่ที่ถูกปล่อยเอาไว้รกร้างซากไดโนเสาร์ต่างๆที่เห็นนะคะจริงๆมันมีต้นไม้อะไรหูแตกออกมาจากตรงนั้นเต็มเลยแบบทุกอย่างคือโทรมแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะทำ permanent ทั้งทีเนี่ยปอมอยากที่จะพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นให้มันกลับมาใช้ได้ก็เลยมีการติดต่อคุยกับทางสวนสัตว์ด้วยว่า happy ที่เราจะใช้ตรงนี้ไหม แล้วมีการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันได้ไหมโดยที่ทางสวนสัตว์ก็มีการทำ boardwalk ขึ้นมาเพื่อให้รับชมงานได้ใกล้ชิดขึ้นทางปอมเองเนี่ยก็มานั่งศึกษาว่าการ connect กับพื้นที่จังหวัดโคราชโคราชมีอะไรดินดานเกวียนหรือว่าโคราชเนี่ยเป็นสถานที่ที่เจอซากกระดูกไดโนเสาร์แมมมอธเนี่ยเยอะมากๆของ Southeast Asia ซึ่งบางทีเนี่ยคนโคราชเองไม่ทราบรู้หรือเปล่าหรือว่าคนไทยรู้ไหมก็อยากที่จะเหมือนสื่อสารอะไรพวกนี้ค่ะออกมาผ่านการเล่าเรื่องด้วยภาพประกอบ โดยที่ปอมอยากจะ connect กับเด็กรุ่นใหม่ปอมอยากให้มันเป็นงานเบียนนาเล่ที่ไม่แก่ที่ดูแล้ววัยรุ่นลงไปแล้วสวยนะอะไรเงี้ยนอกจากนี้ก็ยังมีการทำแอนิเมชันที่สามารถ connect กับ AR เอาไว้ด้วย แหมเราก็ต้องชอบงานตัวเองเนาะ <laughs> แต่ว่าจริงๆปอมชอบงานน้องตุลน้องทูน่าดันอยู่แล้ว จริงๆงานของตัวปอมก็ชอบ เพราะว่านอกจากปกติที่ได้โชว์ในรูปแบบของอาจจะเคยมีเป็นเซรามิกหรือว่าเป็น painting มาค่ะ ครั้งนี้มีการเอาเฟอร์นิเจอร์ทำเป็น installation หรืออย่างพรมอะไรเงี้ยค่ะ มีการ add on texture medium อื่นเข้ามาด้วย ส่วนของน้องทูน่าปอมชอบคือปอมชอบงานน้องน้องอยู่แล้ว จริงๆซื้อเก็บเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็ซื้อชิ้นนี้ที่ exhibition ด้วย ปอมว่างานของทูน่า มันดีต่อใจอ่ะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกข้างในใจเราออกมาค่ะ แล้วบางครั้งมันเป็นแค่ติ่งเล็กๆที่ไม่มีใครเข้าใจความรู้สึกเนี้ย แต่เขาสามารถถ่ายทอดออกมาแล้วเรารู้สึก connect กับเขา connect กับสิ่งที่เขาเล่า จริงๆปอมอยากจะฝากงาน wrap exhibition ครั้งนี้เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าปอมเชื่อว่าศิลปินทุกท่านที่ปอมเห็นในเนี้ยทำงานกันแบบเต็มที่มากๆ แล้วก็เป็นผลงานที่ปอมรู้สึกว่ามัน fresh มันใหม่ แล้วพอเขาไม่อยู่รวมกันนะคะ มันจัดแสดงได้ดีมากเลยอ่ะ คือปอมรู้สึกว่าในงานเนี้ยค่ะ มันมีหลายมิติให้มอง อยากจะเชิญชวนมากันเยอะๆนะคะ